ลี่ยมแมบแมบอยู่นั่นครับไปครับพี่น้อง ไปลุยครับ นี่ นี่พี่น้อง นี่ มาแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องที่เขาตามหาครับ เขียดอีโม่เด้พี่น้องนี่ เอา มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนี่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 ใส่น้อยครับ แต่ว่ากับพ่อปนครับอุ้ยบ่แม่นปนครับสิไปหมกใส่ไข่ครับนี่เอาคุบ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  นี่มันหมุนแล้วพี่น้องมันหมุนแล้ว นี่นี่นี่ นี่ นี่ อ่า เขียดละพี่น้องเป็นจังสี่ครับหมานครับหมาน คูปั๊บคูปั๊บคูปั๊บ นี่มันหมอบแล้วครับจังสี่ครับ นี่ นี่ได้อีกแล้วครับพี่น้องสามตัวครับนี่ ตัวใดสิเต้นก้อนกันครับ นี่พี่น้อง ถ้าตัวใดมันหมอบครับพี่น้อง ได้แน่นอนครับ เอ้า มันหมุนไหมพี่น้องนี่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  นี่มันหมุนอยู่ใต้หญ้านี่พี่น้อง อืม เขียดเด้ครับนี่อืม โอ้หลายอีหลีพี่น้องโอ้ โห นี่พี่น้อง เบิ้งตัวนี้ครับเบิ้งตัวนี้ อืม เบิ้งพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับตัวนี้ครับนี่พุ่น มึงเขียดอีโมใหญ่ครับพุ่น ปั๊บโอ้นี่ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วนี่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  โอ้หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว โอ้ ถงเที่ยวอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนี่เอา เต้นสวดเอามาเรื่อยๆมาทีๆพี่น้อง อุ้ย นี่แม่พี่น้อง อืม เบิ่งครับนี่ อ่ะใกล้ๆเลยครับนี่ อ่ะหมานครับพี่น้องหมานเป็นจังสิครับตาแดงใจไวอยู่นั่นครับเป็นหยังครับนั่น เอ้า คือเป็นเหลี่ยมๆพี่น้อง มันเฉียดบ่ อู้ยอึ้งอึ้งพี่น้องอึ้ง อึ้งก็มีครับอึ้งก็มี ปาดหมานแต่พี่น้อง ปาดหมานนะพี่น้อง อึ้งก็มีครับอึ้งก็มี โอ้ยหมานหมานหมานจังสี่ล่ะครับคนหมาน พี่บ้าใจอึ้งครับพี่น้องนี่ เอาเขียดก็ได้อึ้งก็ได้ครับเอา อ่านเต้นสวดเต้นสวดพี่น้องหมานแล้วหมานแล้วเต้นสวดครับ อ่ะเขาสิไต่ไปเรื่อยๆทั้งฝุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินครับนี่ครับเขียดที่เฮาได้มาเมื่อคืนครับ
เฮาก็เอาส่วนผสมมาลงใส่เขียดเฮาครับเขียดที่เฮาสับแล้วนะครับพี่น้องตามด้วยลูกโดดครับ ตามด้วยผักอีตูครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับพี่น้อง น้ำปลาร้าใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตามด้วยน้ำปลาครับเพิ่มความเข้มความนัวครับ ตามด้วยผงชูรสครับพี่น้องผงชูรสนี่ก็อาศัยความนัวครับใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่น้ำมันพืชบ่ให้มันติดตองครับให้ไข่ไก่เฮาแข็งดีครับนี่ที่เด็ดเฮาครับไข่ไก่สองฟองครับพี่น้องแล้วก็ข้นครับหรือว่าโคเล่ให้มันเข้ากันล่ะครับ ภาคอีสานเอิ้นข้นเนาะพี่น้องเนาะ มาห่อครับใบตองครับ นี่เฮาสิเฮ็ดอยู่สองหมกครับมื้อนี้ครับนี่ห่อเองครับห่อเอง
สารพัน สารพัน Channel สารพันสารพัน Channel สารพันสารพัน Channel หาไปสู่แนวว่าแต่พ่อได้ปนใส่หนูหาปูหาปลาหาปลาไหลได้มาคอยก็เอามาปนหากินแบบไล่สไตล์หามาแนวใดคอยก็เอามาปน ยายมายายหายายสีถามคอยมือนี้คอยก็พ่อได้ปนคอยก็พ่อได้ปนคอยก็พ่อได้ปน
สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอายายมายายหายายสีสารพันชาแนลครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องออกหมายครับออกมาหาไต่เขียดเนาะพี่น้องเนาะหมกเขียดครับใส่ไข่ไหมพี่น้องสูตรอีสานเนาะลองมาลุ้นมาติดตามนำกันครับที่พ่อได้เขียดไปหมกให้เมียบ่ครับนี่ครับผงเคี่ยวเฮาครับนี่ไม่คุบเขียดเนาะครับพี่น้องลองมาลุ้นมาติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้องครับทงให้ปลายหน้าครับอันนี้อยู่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับพี่น้องตะเก้าเพิ่นก็ว่าเขียดมันเต้นสวดสวดเนาะพี่น้องเนาะลุงเนตรพาลุยว่าไปโลดสารพันจังไดมันก็ได้ครับมันเต้นสวดสวดอยู่มิแต่มันสิเต้นหัวต่ำกันว่าสั่นเพิ่นว่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องลองมาลุ้นมาติดตามกันครับเพื่อมีแต้มเนาะพี่น้องเนาะไปไปไปลุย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  โอ้มันก็อยู่ใกล้รถนี่ตัวละพี่น้องอ๋อนี่มาแล้ว ตัวแรกครับตัวแรก นี่ ตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้วน้อยน้อยพี่น้องเนาะเอ้าตัวแรกก็บ่เอาละครับพี่น้องตัวแรกก็ปล่อยซะครับมันน้อยอยู่เนาะไปไปไปรุ่นน้ำกันอีกครับเพื่อเจอตัวใหญ่ครับตาเหลี่ยมแมบแมบอยู่นั่นครับไปครับพี่น้อง ไปลุยครับ นี่ นี่พี่น้อง นี่ มาแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องที่เขาตามหาครับ เขียดอีโม่เด้พี่น้องนี่ เอา มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนี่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 ใส่น้อยครับ แต่ว่ากับพ่อปนครับอุ้ยบ่แม่นปนครับสิไปหมกใส่ไข่ครับนี่เอาคุบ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  นี่มันหมุนแล้วพี่น้องมันหมุนแล้ว นี่นี่นี่ นี่ นี่ อ่า เขียดละพี่น้องเป็นจังสี่ครับ หมานครับหมาน เมียต้องได้กินหมกเขียดใส่ไข่ครับมื้อนี้สูตรอีสานครับนี่นี่นี่ เอามือคุบเด้อครับนี่ บ่ได้ใส่ตัวซอยครับตัวนี้เอามือคุบล้วนๆครับ นี่แหละครับพี่น้องเพื่อนฝีมือครับ นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่ คุบปั๊บคุบปั๊บคุบปั๊บ นี่มันหมอบแล้วครับจังสิครับ นี่ นี่ได้อีกแล้วครับพี่น้อง มันหมอบมันหมอบ เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง ถุงหมานถุงหมาน นี่ พี่น้อง แตกสวดๆเลยบาดนี้ครับ หลังจากจับอยู่ข้าวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ได้ทายให้เบิ่งสุโตละครับปาด ซ้อนสามซ้อนสี่พี่น้องเดียมมาบมาบอยู่พุ่นครับ เอา ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง มันสิคุบได้บ่พี่น้องเอาลองเบิ่งลองเบิ่งสามตัวครับนี่ ตัวใดสิเต้นก้อนกันครับ นี่พี่น้อง อ่ะ ตาเรียมมาบมาบอยู่พุ่นครับ คุณ คุณพี่น้อง นี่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  เอา นี่ถ้าตัวใดมันหมอบครับพี่น้อง ได้แน่นอนครับ เอา มันหม่นไหมพี่น้องนี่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  นี่มันหม่นอยู่ใต้หญ้านี่พี่น้อง อืม เขียดเด้ครับนี่ โอ้หมานครับหมานอยู่ใต้หญ้านี่ครับนี่ เอา มาจังสี่เลยพี่น้อง อืม อืมเอาอีกแล้วครับ โอ้หมานหมานหมานครับพี่น้องเห็นสิครับ ตาเหลี่ยมแมบแมบอยู่นั่นครับไปครับพี่น้อง ไปลุยครับ นี่ นี่พี่น้อง นี่ มาแล้วครับ นั่นพี่น้องนั่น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  นั่นตัวหนึ่งครับอืมนั่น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  อืม โอ้หลายอีหลีพี่น้องโอ้ โอ้ อืม อ๋อนี่พี่น้อง เบิ้งตัวนี้ครับเบิ้งตัวนี้ อืม เบิ้งพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับตัวนี้ครับนี่พุ่น เบิ้งเขียดอีโมใหญ่ครับพุ่น ตาเหลี่ยมแมบแมบอยู่พุ่นครับ พุ่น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  โอ้ นี่แม่พี่น้อง นี่ เนี่ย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  โอ้โอ้โหมันมันว่ามันโอ้ยนี่ครับนี่มันเต้นอยู่นี่ครับนี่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  นี่นั่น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  เขียดเด้ครับนี่ โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเลยพี่น้อง เบิ่งเขียดใหญ่ครับนี่เอา ดินดงดงครับเขียดใหญ่ครับเขาก็ไต่มาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเหลือเบิ่งเนี่ย กะทายให้เบิ่งแน่บ่ทายให้เบิ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะก็พอมีแต้มครับเดี๋ยวเบิ่งแน่ครับ เอา ไปครับไปรุ่นอีกครับ ตาแดงใจไวอยู่นั่นครับเป็นหยังครับนั่น เอา คือเป็นเหลี่ยมๆพี่น้อง มันเฉียดบ่ อู้ยอึ้งอึ้งพี่น้องอึ้ง อึ้งก็มีครับอึ้งก็มี ปาดหมานแท้พี่น้อง ปาด หมานเนาะพี่น้อง อึ้งก็มีครับอึ้งก็มี อื้อ โอ้ยหมานหมานหมานจังซี่ล่ะครับคนหมาน พี่บ้าได้อึ้งครับพี่น้องนี่ เอาเขียดก็ได้อึ้งก็ได้ครับเอา อ่านเต้นสวดเต้นสวดพี่น้องหมานแล้วหมานแล้วเต้นสวดครับ อ่ะเขาสิไต่ไปเรื่อยๆทั้งพุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินครับ อุ้ยเพิ่นคือว่าเขียดอีโม่เต้นหัวต่ำกันครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกปานใดครับพี่น้องเขียดอีโม่มันเลยบ่หลายปานใดเนาะ เอาแต่ว่าก็พอมีแต้มพอมีไส้ครับพอไต่ไปทั้งพุ่นแล้วครับ ไปไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ โอ้อีกตัวหนึงพี่น้องเอาอีกแล้วโอ้ พุ่นพุ่นพุ่นเต้นจุ้มจำจุ้มจำอยู่ครับ โอ้ อุ้ยนี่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  เอ๊ะคือไว้เหรอครับ อืม จะจะพี่น้องจะจะ อืม เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยครับ มันเต้นสวดสวดอยู่เด้ครับอยู่คันแท่หน้านี่ล่ะเอามาอีกครับนี่ เอา นี่มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆเฮาเก่าเรื่อยๆล่ะครับ เนี่ยอยากกินหมกเขียดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จัดให้ครับ ฝนบ่ตกบ่พี่น้องเขียดเฮาคือบ่เต้นหัวต่ำกันครับ ลุงเนตรว่าไปเลยสารพัน เขียดมันเต้นหัวต่ำกันวางสิแหม เฮาก็เลยมาลองเบิ่งพี่น้อง มันก็พอมีอยู่ครับ นี่นี่ตัวนึงพี่น้อง ปั๊บโอ้นี่ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วนี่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  โอ้หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว โอ้ ผงเคี่ยวอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนี่เอา เต้นสวดเนาะมาเรื่อยๆมาทีๆพี่น้อง ไปอีกครับไปอีกเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยพี่น้องนี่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  นี่ เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องนี่นี่ใกล้ๆนี่ จึ๊บ อุ้ย นี่แม่พี่น้อง อืม เบิ่งครับนี่ อ่ะใกล้ๆเลยครับนี่ อ่ะหมานครับพี่น้องหมานเป็นจังสิครับ นี่เก็บแต้มครับเก็บแต้มเบิ่งพี่น้องนี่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 โอ้ นี่นี่ตัวนึงนั่นนั่นนั่นมันเต้นอยู่นั่นไหมครับนั่น นี่ นั่น นี่นะโอ้ยพุ่นไปแล้วครับ อันนี้เพิ่นว่านเข่าแล้วครับนี่ เพิ่นเป้งหน้าบอกเนาะพี่น้องเนาะเขียดมันเลยหลายครับ อุ้ยตัวใดแคะเขาก็บ่เอามันละเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฉพาะตัวใดที่มันบ่แคะครับ พุ่น ตาเหลี่ยมแมบแมบนี่แม่พี่น้องนั่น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  นั่นตาเขียดเด้ครับนั่น อืม โอ้ยพุ่นพุ่นเต้นไปแล้วไหมครับพี่น้องบุ้ยบาทสองบาทสามครับ พุ่น พุ่น เอาเฉพาะตัวใดที่มันคุ้นเนาะพี่น้องเนาะมึงเซ็ตมึงเซ็ตมึงเซ็ต มึงเซ็ตมึงเซ็ตมึงเซ็ต จึ๊บนี่ แห่งว่าตัวพี่น้อง นี่ เนี่ย นี่พี่น้อง ได้อีกแล้ว โอ้ ถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะ อ่ะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้เขาลืมนะครับเด้อ ปากขวดไหมครับ ขวดไอ้น้ำน้อยๆไหมครับพี่น้องเอามาสูบลงนี่ครับแล้วเขาก็ย่อนลงนี่อันนี้เลยพี่น้องง่ายดีเนาะพี่น้องเนาะ เอา มีแต้มไปเรื่อยๆครับแค่แน่เนาะพี่น้องเนาะ แค่แน่แล้วก็คุ้นแน่เนาะตามภาษานั่นแหละครับ ยังว่าสัตว์ตามธรรมชาติครับ บ่แม่นเขียดเฮาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่คุ้นปานใดล่ะครับเฮาก็บ่ได้ทายให้เบิ่งหมดซุโตล่ะครับ ทายเอาเฉพาะตัวใดที่มันคุ้นเนาะพี่น้องเนาะเต้นแตกสวดสวดอยู่ครับ ว่ามันหัวมันสิต่ำกันหมดล่ะครับพี่น้อง เหลียวเบิ่งสองสามตัวครับมันหัวแตกสิแม่นหัวมันต่ำกันเนาะพี่น้องสรุปผลงานเลยเนาะครับเนาะเอาแค่พ่อกินก็พอครับ ก็พ่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้องครับ เมียได้กินหมกเขียดอยู่ดอกครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากไอ้หมกเขียดใส่ไข่เนาะเฮาก็เลยสิพาพี่พาน้องไปหมกเขียดใส่ไข่ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ สูตรอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเขาสิไปขอผักกระแยงลุงเนตรพาลุยมาใส่เนาะย่างหอมๆ
นี่ครับเขียดที่เฮาได้มาเมื่อคืนครับได้ซ้ำขาวหนึ่งครับพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะเฮาสิทำการเอาใส่มันออกครับบัดนี้ครับ เครื่องเฮาพี่น้องพริกแห้งครับ ตะไคร้ซอยครับพี่น้อง ใบบักหูดก็สำคัญครับมันจะหอมครับเวลาเฮาย่างมามันจะหอมครับ กระเทียมพี่น้อง หอมแดงครับโขลกให้มันพอหยาบครับ บ่ต้องเอาละเอียดเด้อพี่น้องเด้อเวลาเฮาเฮ็ดมานี่เวลาเฮาย่างมันบ่หอมครับ นี่เฮาก็เอาส่วนผสมมาลงใส่เขียดเฮาครับเขียดที่เฮาสับแล้วล่ะครับพี่น้องตามด้วยลูกโดดครับ ตามด้วยผักอีตูครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับพี่น้อง น้ำปลาร้าใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตามด้วยน้ำปลาครับเพิ่มความเข้มความนัวครับ ตามด้วยผงชูรสครับพี่น้อง ผงชูรสนี่ก็อาศัยความนัวครับใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่น้ำมันพืชบ่ให้มันติดตองครับให้ไข่ไก่เฮาแข็งดีครับนี่ที่เด็ดเฮาครับไข่ไก่สองฟองครับพี่น้อง เอาสองเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับ นี่ อีกหน่วยครับอีกฟองละพี่น้อง แล้วก็คนครับหรือว่าโคเล่ให้มันเข้ากันล่ะครับ ภาคอีสานเอิ้นคนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเฮ็ดให้มันเข้ากันล่ะครับพี่น้องนี่ตัวรั่วครับพี่น้อง หืมหอมห้วยห่วยครับพี่น้อง กินมาตั้งแต่บ่ทันได้สุกเลยครับ หอมรสชาติน้ำปลาร้าครับหอมห้วยห่วยครับที่สำคัญผักอีตูเป็นผักอีตูมาจากภาคอีสานเฮาครับนี่มาห่อครับใบตองครับ นี่เฮาสิเฮ็ดอยู่สองหมกครับมื้อนี้ครับ เฮ็ดหมกใหญ่ๆโลดเนาะพี่น้องเนาะมันจังบ่ได้พริกหลายครับนี่ครับหมกเรียบร้อยครับ นี่ห่อเองครับห่อเอง หานี่ครับหนึ่งหมกครับ จัดไปครับนี่ใบตองเฮาก็พร้อมแล้วครับใบตองเฮาก็ล่นไฟอย่างดีพี่น้องนี่หมกสองครับเทบึบเลยเอา นี่ครับ หมกสองก็ห่อเรียบร้อยครับพี่น้อง ดังไฟครับบัดนี้เอา ย่างครับเทิงปิ้งครับบัดนี้ เอาสุกจังมาลองรุ่นมั้งครับว่ามันสิเป็นหน้าตาจังไดครับพี่น้องนี่ออกใส่ไฟแล้วครับพี่น้องมาลุ้นมาติดตามน้ำกันครับความหอมห่วยห่วยมากครับ
ย่างเตาถ่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสารพันชาแนลในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ